สวัสดีจ้า มาพบกับจุ๋มพาโชค มื้อนี้จุ๋มจะพาพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ มาคำนวณขนมลาวกันเนาะจ้ะ ขนมลาวประจำวันที่ 15/9/68 มื้อนี้จะมาเป็นแบบในการคำนวณ หรือเป็นเลขฝันเนาะจ้ะ เป็นเลขฝันซะส่วนมากซะก่อนเนาะ พ่อๆ แม่ๆ มื้อวานมื้อก่อน จุ๋มพาโชคละฝัน ฝันว่าไปหาปลาเนาะจ้ะเนาะ ไปหาปลา รถมีอีปิง อีปิงน้อยลอยมาเนาะจ้ะเนาะ รถ เอ้า มากัดขา อีปิงหลายหลาย พ่อๆ แม่ ลอยมาว่าสิไปเอาปลาก็เต็มมองอยู่จ้ะ เต็มด่างอยู่ ว่าสิไปปลดปลา รถจักแม่นหยังปิง รถมารุมกัดรุมหยังก็ดึงออกมา มาบี มาบีให้มันตาย เลือดแดงจึ่งขึ่ง รถเหลียวเบิ่ง โอ้ คือโพด คือโพดโพดเนาะ พ่อๆ แม่ ตื่นขึ้นมาได้ อ๋อ ก็มาเว้า มาโทรหาพ่อปู่ฤาษี ให้พ่อปู่ฤาษีมุนี ตีเลขให้แหน่ ขนมลาว สิได้ออกมาบอกพ่อๆ แม่ๆ ว่า <coughs> เป็นตัวใด ก็เลยบอกความฝันสู่พ่อปู่ฤาษีเพิ่นฟัง พ่อปู่ฤาษีเพิ่นว่า ห้วย ปิงกะแปด เพิ่นว่า บีมันตาย บีบมันตายก็ศูนย์ ว่าซั่น ลาวว่า ก็เลยว่า เอ้า แม่นอยู่บ่พ่อปู่นะ แม่น ซั่น 80 ลองเบิ่ง ว่าซั่น เอา ก็ซั่น ถ้าได้แล้วก็สิเอามาบอกพ่อๆ แม่ๆ เนาะ ว่าลองให้พ่อๆ แม่ๆ เอาไปลองเบิ่ง ลองเบิ่งใส่ขนมไทยขนมลาวลองเบิ่งเนาะจ้ะ แต่ว่าบอกขนมลาวก่อนไป ขนมไทยนี่จุ๋มพาโชคสิพาไปเอาเทื่อหนึ่ง ขนมลาวจุ๋มก็ได้มาไปปรึกษา โทรหาพ่อปู่ ก็ได้มา ว่ามันเป็นกลับหัว ได้มา 80 68 กับ 00 พ่อปู่ว่าวิ่ง 8 วิ่ง 0 เด้อ ซั่น วิ่ง 8 วิ่ง 0 เบิ่ง เข้าคักๆ เพิ่นว่า บีตาย ตายคามือเนาะ เพิ่นว่าเอาคักๆ โลด 8 เน้นให้เด้อจ้ะ เดี๋ยวจุ๋มพาโชคกลับกล้องให้มันกันนะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ ตกกลับกล้องอยู่ไสน้อ เอาซันว่าสิไป เอ้า 80 พ่อๆ แม่ๆ ไว้ 80 68 00 ขนมลาวเด้อจ้ะ ให้วิ่ง 0 วิ่ง 8 วิ่งไว้ มาเบิ่งกันว่า มันสิเข้าขนมไทยหรือสิเข้าขนมลาว แต่ว่าเฮาก็ต้องลองขนมลาวเบิ่งก่อน จั่งใดจุ๋มพาโชคก็ขอฝากพ่อๆ แม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับจุ๋มพาโชค เข้ามาเบิ่งใหม่ๆ ก็ฝากกดติดตามจุ๋มพาโชคแหน่เด้อจ้าเด้อ 80 68 00 นะจ๊ะ วิ่ง พ่อปู่บอกว่าให้วิ่ง 0 วิ่ง 8 8 ก็คือปิง ปิงก็คือ 8 0 ก็คือมันตายนะจ๊ะ จั่งใดก็ฝากพ่อๆ แม่ๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับจุ๋มพาโชค สำหรับคลิปนี้ จบเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า